สวัสดีค่ะ พบกับพี่แรมนี่ LadyBanna ค่ะ เช้านี้นะคะเราก็อยู่กันที่บ้านสวนค่ะ บ้านสวนอปสรบ้านของคุณหมอนะคะ วันนี้เราก็ได้มาปลูกบัวเสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่ปลูกบัวเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ นี่วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านสวนเหมือนเช่นเคยทุกวันค่ะ เช้านี้ลูกของคุณหมอนะคะครูหนึ่งนะคะก็ได้นำต้นว่านกาบหอยนะคะ มาประดับไว้หน้าสวนนะคะ ไว้ให้คุณแม่นะคะ ซึ่ง คุณหนึ่งเนี่ยก็ชอบชอบในการปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็เป็นคนมือเย็นนะคะ ปลูกอะไรก็สวยนะคะ <laughs> วันนี้เราก็อยู่กันที่นี่เหมือนเช่นเคยทุกวัน วันนี้เป็นวันหยุดเป็นวันพักผ่อนง่ายๆสบายๆค่ะ ตอนนี้ก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ ว่าจะสวยไหมนะคะ นี่ค่ะ ปลูกไว้หน้าสวนนะคะ ประดับเพื่อความสวยงามค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตรงนี้ก็คือแบบว่าคนหนึ่งจะปลูกไว้เพื่อที่ว่าจะยึดให้ดินแบบเวลาที่ฝนตกนะคะ เวลาฝนตกก็คือยึดดินไว้ไม่ให้ชะล้างลงไปเยอะนะคะ นะคะ แล้วก็จะประดับตกแต่งเพื่อความสวยงามค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ พื้นที่บ้านสวนของคุณหมอนะคะ ก็จะมีบริเวณเนื้อที่อยู่ตรงนี้ประมาณสามไร่นะคะ ซึ่งก็จะได้แบ่งเป็น พื้นที่ในการอยู่อาศัยนะคะ แล้วก็ปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ แล้วก็ทำสระน้ำเล็กๆหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ เหลืออีกประมาณอีกสองไร่นะคะ ก็จะเอาไว้ปลูกข้าวค่ะ ซึ่งอีกไม่นานนะคะ ก็จะไถ ไถนานะคะ แล้วก็จะหว่านข้าวนะคะ อตอนนี้ก็รอให้คนงานนะคะ มาไถแล้วก็มาหว่านให้นะคะ วันนี้บรรยากาศดีค่ะ ช่วงนี้ช่วงเช้าประมาณสิบโมงเช้านะคะ นี่ค่ะคนหนึ่งก็จะ ทำเป็นกิจวัตรเหมือนทุกสัปดาห์ค่ะ ก็คือจะมา ที่นี่ประมาณสัปดาห์ละครั้งสองครั้งค่ะ ส่วนพี่แรมนะคะ ก็จะมาบ่อยเป็นประจำค่ะ เพราะว่าที่นี่ร่มรื่นแล้วก็เงียบสงบดีค่ะ ที่สำคัญนะคะ มีแบบที่ให้เรานั่งพักผ่อนเย็นสบายๆค่ะ มาช่วงเที่ยงช่วงบ่ายก็ไม่ร้อนนะคะ ถึงแม้ว่าที่นี่จะ อุณหภูมิของรอบๆตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณสี่สิบองศานะคะ ก็ไม่ร้อนค่ะ เพราะว่าที่นี่ มีต้นไม้เยอะค่ะ ที่สำคัญนะ มีน้ำมีลำธารด้วยนะคะ มีคลองให้เราไว้นั่งเล่นด้วยนะคะ พี่แรมก็ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมหลายคลิปแล้วเนาะค่ะ ก็หวังว่าคงจะไม่เบื่อกันนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตนะคะ การทำบ้านสวนให้น่าอยู่นะคะ ซึ่งพี่แรมก็อยากให้ท่านผู้ชมนะคะได้ ดูแล้วนะคะหากมีแรงบันดาลใจนะคะก็ หวังอย่างยิ่งนะคะว่าท่านผู้ชมอาจจะนำไป ปรับใช้กับสวนของท่านผู้ชมหรือว่าบ้านของท่านผู้ชมนะคะ ให้สวยแล้วก็ร่มรื่น เหมือนแบบบ้านของคุณหมอนี่นะคะค่ะ ตอนนี้ก็จะรดน้ำค่ะ รดน้ำเพื่อที่จะให้ต้นไม้ที่ปลูกลงไปนะคะมีความชุ่มชื้นในดินนะคะแล้วก็โตไวด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าสวนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป สบายๆค่ะ ค่ะ นี่อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับรั้วหน้าบ้านเนี่ยคะมีหลายๆท่านนะคะบอกว่ารั้วหน้าบ้านสวยจังเลยอันนี้ก็จะเป็นรั้วแบบทำเองค่ะคุณหนึ่งทำเองค่ะโดยทำจากไม้วัสดุตามธรรมชาตินะคะส่วนมากที่นี่จะเน้นวัสดุตามธรรมชาติค่ะแล้วก็ไม่ค่อยได้ซื้อได้หาเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเน้นเป็นการแบบ ให้ธรรมชาติมาบำบัดนะคะแบบว่าเวลาที่เรามาพักผ่อนหย่อนใจนะคะนั่งพักผ่อนหย่อนใจที่บ้านสวนก็ จะมีความสุขมีความร่มรื่นด้วย ต้นไม้นะคะ นอกจากนี้ไม้ที่เรานำมาประดับก็จะเป็นไม้ธรรมชาตินะคะ มันก็จะเพิ่มความร่มรื่นแล้วก็ความสวยงามเป็นระเบียบ เรียบร้อยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่แรมมี่ LadyBanna นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของพี่แรมมี่มาตลอดค่ะถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่แรมด้วยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ